ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการเตรียมตัวนะครับทุกคนหรือว่าการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับทุกคนเป็น eFootball 2025 นะครับทุกคนก็คืออาจจะมีการปิดยาว 3-4 วันเลยด้วยกันนะครับ ทุกคนมันก็จะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้าง จะปิดในช่วงเวลาไหนกันบ้าง หรือว่าวันที่เท่าไหร่กันบ้างมาการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงข่าวสารเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งใหญ่เป็นเวอร์ชันของ 2025 นะครับทุกคน ก็คือเวอร์ชันเดิมนะครับเป็นภาคของ 2024 อยู่นะครับก็จะมีการอัปเดตใหญ่เป็นเวอร์ชันของ eFootball 2025 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าในส่วนของวันอัปเดตใหญ่นะครับ ทุกคนก็คือตัวเกมนะครับยังไม่มีการระบุชัดเจนมานะครับว่าจะเป็นช่วงวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีการระบุมาก็คือจะเป็นช่วงกลางเดือนของกันยายนถึงตุลาคมนะครับ ก็คือมีการบอกมาคร่าวๆแล้วนะครับ ว่าจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่ก็คืออยู่ในช่วงของเดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับทุกคน ก็เรามาไล่เรียงไปทีละอย่างเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนมาเริ่มดูที่ซีซั่นก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับซีซั่นล่าสุดนะครับทุกคนเป็นซีซั่นที่ 8 นะครับทุกคนก็คือจะหมดอายุในส่วนของวันที่ 12 กันยายนนะครับทุกคนสำหรับซีซั่นล่าสุดหรือว่าซีซั่น8นะครับทุกคน อันนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับว่าตัวเกมนะครับอาจจะอัปเดตนะครับทุกคนวันที่ 12 ก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะมีการอัปเดตก็คือจะปิดยาวถึง 3-4 วันเลยด้วยกันนะครับวันนี้ก็ต้องไปรอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นวันที่ 12 หรือเปล่านะครับ แต่ว่าวันที่ 12 นะครับทุกคนมันจะตรงกับวันพฤหัสนะครับ ก็คือถ้าปิดยาวนะครับ มันก็จะไปเปิดอีกทีวันจันทร์นะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากครับทุกคน เรามาดู2แคมเปญกันบ้างนะครับสำหรับแคมเปญล่าสุดนะครับทุกคนเป็นแคมเปญของ 77 ล้านดาวน์โหลดนะครับวันนี้ก็คือจะหมดอายุในส่วนของวันที่ 29 นี้นะครับทุกคนก็คือหลังจากแคมเปญแจกฟรีอันนี้แล้วนะครับก็จะมีแคมเปญแจกฟรีมาใหม่อีก1แคมเปญนะครับทุกคนก่อนที่จะมีการอัปเดตใหญ่นะครับ เพราะว่าแคมเปญนี้ก็คือเหลือไว้ได้แค่ 12 วันเท่านั้นนะครับก็คือหลังจากแคมเปญนี้นะครับทุกคนจะมีแคมเปญใหม่เข้ามาแทนที่อีก1แคมเปญเท่านั้นนะครับทุกคนแล้วก็จะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นั่นเองนะครับ และสำหรับแพ็คนักเตะนะคนนี้มีอายุเยอะที่สุดก็คือเป็นแพ็คของนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีโดยไอเทมดาวโดยไอเทมของ Non Meeting Contract นะครับ อันนี้ก็จะหมดอายุไปพร้อมกับซีซั่น8นะครับทุกคนก็คือหมดอายุวันที่ 12 กันยายนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่จะมีการปิดอัปเดตวันที่ 12 นะครับ แต่ในส่วนของเพิ่มเติมนะครับทุกคนเป็นทางฝั่งของแพ็คโค้ดนะครับ สำหรับแพ็คโค้ดนะครับทุกคนเหลือเวลาอีก 75 วันเลยด้วยกันนะครับเมื่อเรามาไล่เรียงไทม์ไลน์ก็คือจะหมดอายุวันที่ 31 ตุลาคมเลยด้วยกันนะครับก็เป็นไปได้ 2 วันนี้ทุกคนหรือว่า 2 ตัวเลขนี้เลยครับถ้าไม่ใช่วันที่ 12 กันยาก็อาจจะเป็นวันที่ 31 ตุลานะครับทุกคนที่จะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ บริหารจัดการ ID ให้ดีทุกคนบริหารจัดการเวลาให้ดีนะครับเพราะว่าจะมีการอัปเดตใหญ่ก็คือถ้ามีการอัปเดตใหญ่จริงๆนะครับทุกคนจะมีการปิด 3-4 วันเลยกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าถ้าไม่ใช่วันที่ 12 กันยาก็น่าจะเป็นวันที่ 31 ตุลาคมนะครับก็สำหรับอีเวนท์ที่มีอยู่นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปเคลียร์อีเวนต์กันให้ครบแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับช่วงท้ายๆของภาคนี้นะครับก็อะไรเก็บได้ก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ไว้จัดเต็มในภาคของ eFootball 2025 นะครับ ก็มาทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ การอัปเดตครั้งใหญ่นะคนหรือว่าวันอัปเดตวันปิดอัปเดตวันเปลี่ยนภาคอะไรประมาณนี้นะครับก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าถ้าไม่ใช่วันที่ 12 นะครับก็อาจจะเป็นวันที่ 31 ตุลาคมนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีการยืนยันเพิ่มเติมมานะครับผมเองก็จะทำการอัปเดตให้ทุกคนทราบกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.